เสียงคนจริง เป็นเจ้าว่าเป็นเมียเท่าพวก ฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีแต่ตังเขาบ่ฮู้ พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเรา ที่เมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอายามันแพงหลาย อย่างใด พ่อแม่มันก็อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องนะคะสำหรับการทำการแสดง ให้บอกว่าเป็นสองคืนติดกันแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องเล่าของอุ๋งอิ๋งสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่บอสโจนะคะเพิ่นอยากจะเท้าความ เรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ เรื่องเล่าของการที่สิได้เบิ่งสตอรี่ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปเต็มนะคะ พี่น้องก็ให้เขาไปติดตามรับชมได้นะคะ เขากลุ่มปิดเขาชมได้เลยนะคะ แต่บอกได้ว่าบอสโจเองเพิ่นก็ได้เว้าถึงนะคะ พี่น้องได้พูดถึงเรื่องเล่าของอีหลาน้อยที่ทำการแสดง เรื่องเล่าของสตอรี่เจ้าของมือในคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่บอสโจเพิ่นประทับใจเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญก็คือเป็น อีกผู้หนึ่งที่เพิ่นได้เชิญให้เขามาเพื่อทำการเฮ็ดสตอรี่เรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเพิ่นเคยได้อยู่นำกันตั้งแต่สมัยแมวล่ามาแล้วตั้งแต่ตอนโควิดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่บรรยากาศแบบนั้นเพิ่นก็เลยได้เชิญอาจารย์ผู้นั้นเข้ามาเพื่อทำการ เล่าเรื่องเล่าความเป็นไปของอุ๋งอิ๋งในรูปแบบของละครบนเวทีนะคะพี่น้องหากท่านใดสนใจติดต่อรับชมได้ที่เขากลุ่มปิดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คาดว่าสิเฮ็ดอยู่แค่สองมื้อเด้พี่น้องหรือว่าสั่นก็ติดตามรับชมกับทางคลิปเต็มนะคะจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะคะส่วนมื้อนี้ก็ได้หยิบยกเรื่องเล่าที่บอสโจนะคะเพิ่นก็ได้นำเสนอให้เฮาฟังนะคะเพิ่นได้โพสต์ว่าขนาดผมเป็นคนแสดงนะคะผมยังชอบการแสดงในคืนนี้เลยเพิ่นว่านะคะผมน้ำตาคลอและแอบมองเห็นหมอนอิงน้ำตาไหลนะคะกับฉากสุดท้าย บอกแล้วน่าชื่นชมนะพี่น้องอยากเบิ่งนะพี่น้องนะนักแสดง ของแต่ละคนนะคะ การแสดงอของทุกคนนะคะ แสดงได้ดีนะคะ ทั้งแดนเซอร์ทั้งอาจารย์นักดนตรีนะคะ วันนี้ที่สุดและทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ยกเครดิตให้กับครูบิ๊กกี้นะคะพี่น้องเพิ่นชื่อว่าครูบิ๊กกี้หรือผู้กำกับบิ๊กกี้แคลรี่นะคะพี่น้องเพิ่นเองได้มา ทำการซ้อมนะทั้งซ้อมทั้งสู่มาด้วยกันเคยสู่มาด้วยกันนั่นเองนะคะ จนวันที่แสดงจนถึงวันที่แสดงก็ทำได้ดีเยี่ยมนะคะ นี่คือบอสโจเพิ่นได้โพสต์ชื่นชมนะคะ ของอุ๋งอิง ของอุ๋งอิงสตอรี่เนาะพี่น้องนะ <laughs> ขอประทานอภัยนะคะพี่น้องเบาขวบเบาโตดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในความหนาหักหนาแพงของอีหลาน้อยนะคะไอเพนเองก็มีภาพมาประกอบนะคะอีหลาน้อยแต่งตัวเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะคะพี่น้องเป็นเด็กหญิงค่ะประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนานนะคะพี่น้องและบอกเลยว่าอีหลาน้อยทำการแสดงในชุดนักเรียนเลยนะคะ ตรงนี้โอ้บอกเลยว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าในการทำการแสดงของคำขึ้นสองคืนติดเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าของอุ๋งอิงสตอรี่ว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ในเรื่องเล่าของก่อนที่ขึ้นทำการแสดงก่อนบาดนี้พี่น้อง บอกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่หลายผู้หลายคนเคยได้ยิน แล้วก็เห็นอยู่บ่อยครั้ง ในการใส่คาถาอุ๋งอิงนะคะพี่น้องตรงนี้ต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นไป อ่าเอิ้นว่าประกาศขายทีหลายผู้หลายคนพี่น้องประกาศขายที คิดถึงขายบ่ได้ปานใดสิได้ขายคิดพ้อคาถาอุ๋งอิงกะเฮ็ดให้เพิ่นประสบความสำเร็จนี่ก็อีกเป็นอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องเพิ่นได้มาหาอีหลาน้อยในช่วงที่ไปถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะพี่น้องเพิ่นก็เองก็บอกว่าขายทีมาแต่โดนแล้วบ่ได้ขายเห็นเพิ่นขายได้ก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิงนำเพิ่นว่าซั่นว่านะคะสุดท้ายก็ขายได้เพิ่นได้นำมาไล่มามอบให้อีหลา หนึ่งหมื่น คะแนนพี่น้องนั่นคือหนึ่งเจ้าในตอนช่วงกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสุดยอดนะคะถือว่าให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อและบัดนี้ก็คืออีกเจ้าหนึ่งตกแรงมาบาดนี้มากับแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็คือแม่ของเสี่ยนนท์นั่นเองนะคะเพิ่นได้ฝากมาให้อีหลาน้อยอีก สามพัน คะแนนซึ่งเกิดจากการที่เพิ่นติดต่อที่จะไปทำงานต่างประเทศ โดนแล้วนะคะ เป็นการสอบครั้งแล้วครั้งเล่ากับบ่ผ่านจากเทื่อว่าซั่นพอเพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอีก สองสามมื้อให้หลัง เพิ่นก็ผ่าน เพิ่นก็เลยฝาก เอิ้นบอกว่าฝากมาลัยมาให้อีหลาน้อยอีก สามพัน คะแนนพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอกเลยว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ แอดเพ่นเองก็จักสิเว้าจังใดนำก็ได้ตั้งแต่บอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าของความเชื่อเนาะพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะคะ มีความคิดเห็นประการใดก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามารับชมก็กรุณาขอความกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี เด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปนะคะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับบอโจนะคะ เพิ่นก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ